สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ้า มาใส่บาตรกันนะจ้าคุณผู้ชมจ้า พี่แมวขอแบงค์ยี่สิบด้วยใบหนึ่ง เราใส่ ข้าวเหนียว หมูปิ้งไก่ปิ้งนะจ๊ะอนุ จะเรียกว่าอะไรนิมนต์เออ จะพูดก็พูดผิดสาธุสาธุสาธุมาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
วันนี้มาองค์เดียว
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุสาธุสาธุด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า สาธุสาธุจ้า ต่อเลยต่อเลยนี่เลยจะพามาชมร้านเหนียวไก่ แล้วก็หมูปิ้งนะจ๊ะไก่ปิ้งนะจ๊ะร้านเจ๊แมวนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าเพื่อนๆจ๋า นี่เลยนี่เลย ร้อนๆเลยนะจ๊ะสดๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะร้านเจ๊แมวบ้านโคกนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะเปิดทุกวันหยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะ ร้อนๆเลยจ้าเหนียวไก่เหนียวไก่ เหนียวไก่ปิ้งหมูปิ้งจ้า มีทั้งอะไรนะหนัง แล้วก็เครื่องในตูดมีทุกอย่างใช่ไหมเจ๊
ตูด
ใช่
ใช่
แม่ค้าบอกว่าใช่
เฮ้ยกึ่นไม่มีแล้วกึ่น
<laughs> ใช่ไหม จ้า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า เจ๊แมวบ้านโคกนะจ๊ะ เลยไฟฟ้ามาหน่อยนะจ๊ะ
ศรีสวัสดิ์บ้านโคก
ศรีสวัสดิ์บ้านโคกนะจ๊ะเจ๊แมวศรีสวัสดิ์บ้านโคกนะจ๊ะ ศรีสวัสดิ์บ้านโคก อยู่ด้านข้างกันเลยนะจ๊ะ ยั่วๆเลยจ้า ไม้ละสิบบาทสิบบาทนะจ๊ะ สิบบาทสิบบาทนี่เลยบรรยากาศ ช่วงเช้าเช้านะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้เลยได้เลย สิบบาทสิบบาท อืม ร้อนๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าเพื่อนๆจ๋า ร้อนๆเลยจ้า เหนียวไก่เหนียวไก่ เหนียวไก่หมูปิ้งจ้า เหนียวไก่เหนียวไก่นะจ๊ะ หน้าร้านจะประมาณนี้นะจ๊ะ ร้านเจ๊แมวนะจ๊ะ